อ่าในนี้อันนี้คลิปนี้เราจะมารีวิวของ amp นะ เพราะว่ารูปที่จะให้ใส่ สี่ร้อย กว่ารูป ถ้าใส่มานั่งใส่รูปให้อะไรเงี้ย ไม่ทันของคนอื่นแน่ ของคนอื่นทำไม่ได้แน่นอน ก็จะมาสอนอย่างละเอียดเลยวิธีการใส่รูปนะขั้นแรกเราต้องอ่าโฟลเดอร์ของ amp ใช่ไหมนะโฟลเดอร์ของ amp นี่จะชื่อว่า พี เจ amp ก็เข้าไปแล้วก็ไอ้โฟลเดอร์ all data อธิบายก่อนก็คือ all data ก็คือข้อมูลที่ amp ให้เบนมา ข้อมูลที่ amp ให้เบนมาก็คือ ข้อมูลทั้งหมดอะรูปภาพอะไรเงี้ย ซึ่งเวลาเราจะใช้เราจะไม่ใช้ในนี้ เราจะเอาในเนี้ยก๊อปออกมาก่อน อ่า คือว่าอันนี้ตัดไปไม่เกี่ยวกับที่จะ present นะ ก็รูปภาพทั้งหมดจะอยู่ใน image อันนี้ เพราะว่าตัวอ่าเพจต่างๆเนี่ยจะดึงภาพจากใน image นี้นะ ก็เข้าไปใน image อันนี้เป็นแบ่งโฟลเดอร์ไว้คือ new ก็คือข่าวหน้าแรกอะ pic ก็ picture รูปภาพไอ้ gallery รูปอะแล้วก็ stu นี่ก็ย่อจาก student ก็คืออ่ารูปภาพ รูปภาพนักเรียนที่เราแก้ไขทีนี้ก็ teacher เรามาที่นี้อ่าข้อมูลจะอยู่ใน ห้าสี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นรูปที่ amp ให้เบนมาใช่ป่ะแต่ว่าเบนจะไม่ใช้นี้ เพราะว่าเบนเอาไปแปลงใน Photoscape อะให้มันมีกรอบแบบนี้อ่าเห็นไหมอ่าให้มันมีกรอบแบบนี้ แล้วก็ให้ขนาดมันเล็กลงด้วยพอ เพราะแล้วก็ให้ขนาดเท่ากันเห็นไหมจะเห็นได้ว่านี่สิบห้าไอร้อยสิบห้าคูณหนึ่งหกเก้านะ และรูปก็จะเล็กลงเท่ากันหมดเลยด้วย ก็ง่ายต่อการนี่ ซึ่งอ่า directory รูปก็คืออยู่ในนี่นะ image แล้วก็ stu ห้าสี่ แล้วก็ output โอเคนะ ก็อ่าเราเปิด dreamweaver มา หรือว่าเราจะคลิกขวาแป๊บนะอ่าปิดนี้ไปก่อน สมมติ dreamweaver เลยไม่เปิด แต่เราลงแล้ว dreamweaver cs สาม ขึ้นไปนะ เป็น cs สาม โดยตรงเลยก็จะดีมากแคคเคอร์ให้เรียบร้อย คลิกขวาที่ Student Open with แล้วก็ Adobe Dreamweaver cs สาม หรือเราจะลากเนี่ย สมมุติว่าโปรแกรมไอโปรแกรม Dreamweaver cs สาม เนี่ยอยู่เนี้ย เราก็ลากมันใส่ลงไปเลยก็ได้ หรือว่าเราเปิด Dreamweaver อยู่แล้ว เราก็ลากใส่ไปเลย อ่าในที่นี้จะเป็น Open with นะ Dreamweaver cs สาม อ่าก็จะเห็นผลงานของเรา ขอยุบไปก่อนปั๊บในรูปที่เบนได้ใส่ไปบ้างแล้ว เบนจะใส่เบนจะอ่าใส่ใส่ตารางอะไรไปให้เรียบร้อยแล้วให้ใส่ ก็คือรูปแบบจะเป็นว่าใส่รูป แล้วตัวนี้ก็ข้อความ ข้อความแนะนำที่เดิมๆอ่ะอะไรอ่านายอะไรอย่างเงี้ย นายอ่าสมมติจะจุดจุดไปให้ก่อน นาย แล้วเวลาจะใส่เลขที่เลขที่อะไรนะเลขประจำตัว เออต้องใส่เลขประจำตัวก่อนดีกว่าอ่ะสมมุติใส่เลขประจำตัวนะ แล้วจะ เลื่อนลงมาอีกบรรทัดหนึ่งใส่ใส่อ่าใส่ชื่อ กด enter เพียวๆอย่างเดียวอะมันจะเว้นมาเป็น paragraph เหมือนขึ้น paragraph ใหม่ ให้กด shift ค้างไว้แล้วก็ enter อ่ามันจะไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ป่ะ แต่ลองพิมพ์ดู อ่า เห็นไหมมันก็จะ โอเคขึ้น มันก็จะชิดกันนายจุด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 ไว้ก่อน อ่าอันนี้คือการใส่ชื่อนะ เรามาโฟกัสกันที่การใส่รูปภาพ ก็คือให้เราเนี่ยเว้นช่องเดิมจากข้างบนไว้ช่องหนึ่งไว้ใส่ชื่อกับ อ่าเลข เลขจำตัว อ่าเราคลิกช่องนี้ใช่ป่ะ แถวหนึ่งจะใส่ได้หกรูปที่ทำไว้นะ ก็มาที่ แม่ตัวเนี้ย คลิกขวา เอ้ยไม่คลิกซ้ายนี่แหละ เลือก Image ธรรมดา ถ้าเกิดว่าโลโก้ตรงกันก็กดนี้ได้เลย หรือถ้าไม่มีแถบนี้หรือแถบนี้มันหายไปก็กด Insert แล้วก็ Image แล้วก็เมื่อกี้ Directory รูปเราอยู่ที่ไหนนะ Image แล้วก็ เอส ที ยู ห้าสี่ แล้วก็ Output นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรูปใหญ่ๆนั้นเลย รูปต้นฉบับ มาที่ Output อ่า แล้วเมื่อกี้เราถึงไหนแล้ว เราถึงหน้าคนนี้ใช่ป่ะ เราก็เลื่อนลงมา มัน นี่ไอ้นี่อยู่บรรทัดนี้ใช่ไหมเราอันนี้คนนี้ ซึ่ง มันเยอะ มันไม่ยากเลยมันเยอะ แต่ว่า ค่อยๆทำไป ไม่เกิน ยี่สิบนาที ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ นะโอเค รูปก็จะเท่ากับรูปข้างบนแล้ว เพราะว่าเป็นปรับ เซลล์ตารางเนี่ย ให้มันเป็น center หมดแล้ว เห็นไหม center กับ soft ก็คือให้อยู่กลางและอยู่ด้านบนสุด ก็จะได้อย่างนี้ อ่า เมื่อเราเมื่อกี้เมื่อกี้คลิกที่ image แล้ว อ่า ตอนนี้ image อยู่ใช่ไหม ก็กดคลิก image ไปแล้วก็ เราเลื่อนมาเมื่อกี้อยู่ตรงไหนแล้ววะ ไอคนนี้เนี่ยคนต่อไปก็เป็นคนนี้ โอเค อ่า ก็ได้แล้ว ที่เหลือชื่ออะไรเราก็ย้อนมาใส่ทีหลังก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้อ่าเป็นปวชหนึ่งแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเราอยากให้เป็นปวชสองทำไง อ่ะตรงเนี้ยสมมุติเราจบแล้วไอ้ปวชหนึ่งมีแค่นี้แหละ ด้านล่างเราก็กดเป็น อ่า นี่นะเราทำแถบดำเซลล์พวกเนี้ย แล้วเรารวมเซลล์ก่อน รวมเซลล์ปั๊บ อ่าเราก็จะได้มาเหลือแค่เซลล์เดียว เราพิมพ์ไป ปวช อะไรก็ว่าไป เราสามารถปรับสีปรับฟอนต์ได้เออฟอนต์ไม่ไม่เป็นไม่ต้องปรับนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ run เบราว์เซอร์ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเครื่องอื่นไม่มีฟอนต์ ก็คลิกขวาเลือกฟอนต์ไป ปกติที่เราพิมพ์ไปมันจะฟอนต์สิบหก เราอยากให้ใหญ่หน่อยก็ใส่สิบแปด ใส่สีไปตรงนี้ ถ้าไม่เอาก็ อี เอส ซี ไป ตัวหนาตัวเอียงอะไรก็ตามแต่นี่ข้างล่าง นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราใส่รูปมาถึงข้างล่างสุดแล้วเนี่ย มันเต็มแล้วทำไง ให้เราคลุมดำ อืมคลุมดำเซลล์ด้านล่างสุดทุกเซลล์นะ คลิกขวา Table มันจะเป็นการจัดการเกี่ยวกับตาราง แล้วก็อ่า insert row and อ่า row or column นี่แล้วมันจะให้เลือกว่าเราจะเพิ่มแถวหรือคอลัมน์ ให้เราด้านยาวลงมาเนี่ยเรียกแถว ก็เพิ่มมาสมมติเริ่มไปสิบแล้วกัน ก็เลือกนี้ below เลือกให้มันต่อท้าย แล้วก็โอเค นี่มันก็จะต่อท้ายหมดแล้ว และตารางที่เราต่อมาเนี่ย เป็น center กับ top ด้วย ก็คือเราก็ใส่รูปภาพไปเหมือนเดิมเหมือนที่เราใส่ไปนะ ก็การแก้ไขอะไรก็แก้ไขง่ายๆอ่ะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยล็อกไว้แล้วไม่ต้องแก้ไข คือล็อกเป็น template ไปแล้ว โอเคนะ นี่ก็ อ่าโอเคไม่ไม่เข้าใจอะไรก็ถาม แล้วก็ลองถามคนใกล้ตัวดูก่อน ถ้าไม่รู้ก็ถามในนี้ได้ อ่าโอเค